สวัสดีค่ะ แพรวพราวแสงทอง มาแล้วค่ะวันนี้นะคะ มาพร้อมกับ นักร้อง สาวเสียงหนุ่มอุ้ยอะไรวะ นักร้องหนุ่ม เสียงสาว น้องพึ่งน้อย คิ้วแตกทัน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 
โนดมันเข่าคิวกูละโนด นักร้องสาวเสียงหนุ่มสตัว
อ๋อนักร้องสาวเสียงหนุ่ม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม วันนี้นะคะพวกเราจะ มา fitting ชุดกันนะคะ อ่า คือมันเยอะมากนะขออนุญาตกองไว้แบบนี้นะคะ อืม เราขออนุญาตกองดีกว่าเนาะเพราะว่าเราไม่มีที่แขวน ถ้าแขวนมันก็สีอุยุอาญะนะคะอ่ะอันนี้คือชุดลำลองนะคะ
สวยอยู่ด้วยเนาะ
สวย
ลองมือมันใส่ได้ปะเอา
ฮะ
ลองมือซะก่อน
ลองมึงเนาะ
แมนว่าถ้าถ้าถ้าใส่บ่ได้มันก็มีคนเอาอยู่
มันบอก
แมน ก็ใส่ บ่มันสิมีคนเอาอยู่หน่อยๆในวงหั่นล่ะ
ใช่ไหม ขอบขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับน้องแต้วอภิญญานะคะ น้องแต้วอภิญญา
หมวกสวยๆไปใส่ขอบคุณหมอกสวยหมอกขอบคุณหมอกสวยๆมาจากความฝ่าวของกระเทยขอบคุณหมอกหมวกหมวกอีกแล้ว
หมวก
หมวกสวยๆด้วยนะคะ
เออขอบคุณสำหรับ ได้หมวกเพราะว่าชุดมันใส่ไม่ได้ต้องเอาหมวกไปนะคะ
ใส่ได้
ได้อยู่บอกเออเออลองเบิงลองเบิง
ใส่ได้อยู่ว่าบ้าน น้ำมันได้ล่อง
ขอบคุณชุดสวยๆจากน้องแต้วอภิญญานะคะโอ้โหวันนี้น้องขนมาให้เต็มตะกร้าเลยนะคะรวมทั้งชุดน้องแต้วชุดอ่าแพร่ผ้านะคะมื้อนี้เราจะมาใส่ให้ดู อันนี้ชุดแรกดีกว่าเนาะสีชมพูหวานแหวววิ่ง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 
สวยอยู่
ลองใส่ดูเนาะ การใส่เขาก็จะสวมเข้าขาแบบนี้นะคะ ว้าว
ใช่ว่าลักษณะจะใส่ได้อยุ่สุดนี่
เพิงเอ้ยแต่แต่ด่ากูก็ดึงบ่ขึ้นนี่เอาเอาคือดึงบ่ขึ้นมันเพิง เอา
สุดมันใส่บ่ได้พี่น้องอ้วนไหลเพิ่นก็สิว่าเพิ่น บ่คันบ่มันมันใส่เพิ่นอาจจะซีมันอาจจะนั่นวะหนูว่าซีมันหลอก
เออสิมันหลอก ดึงขึ้นดึงขึ้นเร็ว เพิ่ง
หา
มึงบอกเพื่อนกูบอก
ได้อยู่ได้อยู่
เออได้อยู่นะเห็นบอก
ปัจจุบัน
อ่างามอยู่ด้วยนี่ เพิ่ง
ขา
หูจีบ
โอ้ยที่ยังกับกังวลหาโหดอยู่เบิ้งผมมันผิดก็ได้กับผมบอกให้ มันต้องใส่ตรงๆป่ะนี่
ตรงตรงนั่นแหละ ตรงแล้วตรงแล้วทำทาว่ามันตรงเอา
ตรงแล้ว
อุ้ยได้อยู่นะ
แล้วมันโหดว่าคืนบอส
เอิงอย่าแกล้งฉัน
มันโหดว่าคืน
ดูมันแกล้งฉันพี่น้อง
พี่น้องมันโหดว่าคืน
มันบอดีอีหลีอีเพิงนี่ เพิงมันขึ้นอยู่
มัน
มึงจับไว้กูจะหวด
เอาเอาไหมเอาเอาลองมึงเอา ได้อยู่เนาะพอดีอยู่
ได้
หน้าคือเขียว
เพิงไม่ต้องหวดขูดเพราะว่าเขาสิ
เอาสิถอดยากเนาะ
fitting ให้พี่น้องเบิ่งซื้อแมนถอดสายออกดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สวยงาม ป๊าด กูสิลองเดี๋ยวพ่อสามสุดบนนี้
ได้อยู
หมอ่แมนเหงือฝาดออก
เปิดแอร์หน่อยบ่เปิดพัดลมเนาะแอร์มันบ่เย็น
เพิ่ง มันนินทาอะไรฉันน่ะ
สวยอยู่สวยอยู่
ก็จะมัดคอหน่อย
ขั้นฉันใส่แห้งสีสวยสุดนี่อีหลี
ป๊าดสมพ่อเขาเจ้าไล่อันอันไล่สดขายสุดเขาเจ้าเมื่อยเนาะสู เพราะว่าอย่างว่าตี
มัน มันก็คุ้มค่าเจ้าแหม่มันก็มันก็ได้อยู่มันก็คุ้มเงินค่าเจ้าได้นั่นนะ
แต่ว่าเฮานี่ตีละบันใจสิค่ะ โอ้ย สวยไหมคะท่านผู้ชมค่ะ
แต่ว่ามันเขาใส่ไปกินเขาไปเลยนี่
ฮะ ฉันกินอิ่มเฉยๆเพิ่งวันนี้น่ะ
โอ้ แต่มันก็สิหายใจบ่ออกจัง
อุ้ยได้ไหม
แต่ว่าสวยอยู่
ท่านผู้ชมสวยไหม
สวยอยู่เด้สุดเนี่ย แต่ว่าเขาหนาใส่บ่คือเขาต้องเทียม
ใช่ไหม
เขาต้องแบบแต่งแบบยาวกว่านี้บอมันมันโป
มันไม่โป๊หรอกพึ่ง
ฉันใส่วะสุด
แต่ต้องใส่รองเท้าก่อนเนาะว่า เราต้องใส่รองเท้าสีชมพูแล้วใส่รองเท้าสีขาว ได้ไหมคะ
สุดนี่ สุดนี่คือจังสาวเสียเบียร์แถว
ฮะ
สุดนี่แม่สุดนี่คือจังสาวเสียเบียร์นี่แม่
ได้ไหม ตากล้องพูดบ้างก็ได้นะคะ ได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
อุ๊ย
ขาว
ใส่ชุดนี้แล้วก็อัพลงเฟซเลยดีกว่านะคะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พิมพ์สวยไหมคะ <laughs> โอเคเราไปชุดต่อไปเลยก็แล้วกันนะคะ ตายแล้ว เหงื่อแตกออกแล้วพี่น้อง
ใส่อันนี้เป็นใส่ได้อยู่ดิฉันใส่ได้อยู่
ไหน
อันนี้อันนี้อาจจะใส่ได้พี่น้องมันก็พอดีหุ่นข่อยอยู่นะจอยเนาะ พอดีหั่นล่ะคนหุ่นดีใส่จะได้กระดีดอกพี่น้อง
หูดซิบให้แน่เพิ่ง หูดซิบเร็วๆ
นะค่ะกำลังจะหูด เอาคือจะบอกเสียงสั่นคือจะหายใจบ่ออกนี่
เพิ่งอย่าแกล้ง
จะสิมาเก่งสิ
อ่าโอเคนะคะ
ลา
กูดึงออกเลยป่ะนะตอนนี้
สุดจะเด็ด
โอ้ยจะไม่เฮ็ดชุดน้อย
อย่ามาสูดหน่อยถอนสูดเขาเจ้าบักไงหนึ่ง
ไม่ได้ไม่ใช่ชุดมันเล็กจริงๆพึ่ง
สูดนี่สูดนี่ก็จะมันเป็นสีชมพูใส่ไปแล้วเด็ก
ไหนไม่เอาสีชมพูไม่เอาเอาแล้วสีชมพูน่ะ เราต้องเอาชุดอะไรดีอ่ะ
แต่ตัวกูจะตัวนี้แหวกนมเด้
ฮะ ชุดเอาชุดนี้ดีกว่า
ฉันใส่ได้อยู่วะสุด
ชุดนี้เป็นชุดของแพรวพราวเองนะคะบอกเลยว่า กูก็ซื้อแพงแพงเป็นชุดแรกที่ซื้อแพงมากนะคะ กั้นใจซื้อประสันพี่น้องเอ้ย อีหลี บ่เคยซื้อชุดแพงประชดซื้อประชดชีวิต
ได้แล้วสุดหนึ่ง
หืม เพิ่ง
ฮะ
นี่อะไรแม่
แล้วสิมาลาอยู่ใส่ห้องกระทั่งกันตลอดนั่นล่ะ แต่ว่าตัวนี้สวยอยู่
นี่นะคะอันนี้ก็ถ้าใครติดตามใน Facebook ก็เคยจะจะเคยเห็นแบบใส่แล้วนะคะชุดนี้แต่ว่าวันนี้ก็จะมาใส่ให้ดูอีกทีนึง
บโลบตัวนี้
อันนี้เป็นชุดโปรดเลยนะคะเพิ่งใส่ ใส่ครั้งเดียวอ่ะ ชุดโปรดแต่ว่ามันไม่มีโอกาสใส่อ่ะ
บโลบตัวนี้
ฮะ ดูหุ่นตัวเองด้วยลูก
ศิลปินเขาให้ใช้สุดอะไรเดือนอะไรเขาจะเธอเดียวเธอก็เอาทีมแล้ว
ใช่เหรอ
แมน
อ่ะรูดซิปด้วย
แต่ว่าตัวนี้
ได้
มันอยู่อยู่นอกตัวนี้เนาะ อุ้ยหลดหุ่นนะเด้อ
อะไรพึ่ง
มันจะหูดไม่ขึ้นแล้วนะ
ขึ้นเธอก็จับดีๆสิ
จะเอากอปกอดอกสารพัดว่าสีได้ถอดอยู่
ไม่เกาะก็ได้โอเค นี่
สวยอยู่
นี่นะคะ
มันจะเป็นสายเป็นส่วนเนาะ
อือฮึ
นั่นเอกเอวีดิ
ยังก่อน
เครื่องเอกเอวีคือสิแม่ สาวญี่ปุ่น เป็นนางเอกเอวีสิพี่น้องเขาจะเขาจะถ่ายคลิปมันอีกอีกแหม
เอาไหนสุดท้ายมาดิที่จะเดินหมุนหมุน ใส่รองเท้า
สวย
สวยไหมพึ่ง
สวยค่ะ
อุ้ยต้องใส่ไปดินเนอร์กับผู้ชายแบบว่าบนดาดฟ้าเลยเนี่ย จิบไวน์อย่างเงี้ย
คนใดค่ะ หา
พึ่ง
หาได้แล้วบอกค่ะ
ไม่มี
ทีแรกถ้าคนสวยจริงนั่นมันหาได้แล้วปานนี่ฮันบ่
นี่ยังเพิ่ง
บ่ได้อยู่จนแก่จนเฒ่าค่าบ้งดอก
หาได้แต่ฉันเลือกเว้ย
เหลือคือบ่มีเบาได้ดี
บ่มี
อยู่จนป่านนี่ล่ำมากกว่าได้สิบปีจังหาผัวบ่ได้จักคนอยู่โอ้ยพ่อสุมถิ่มอยู่ด้วยค่ะ
พูดมากพูดดีๆเดี๋ยวจะไม่ได้กินน้ำ
บางเทื่อกับบ่ไหวได้พี่น้องเนาะบางเทื่อ รุ่นเพิ่นหันลูกจนแลนเขาเรียนอันแม่ไปส่งอยู่โรงเรียนลูกพี่สูงลื่นกับลูกให้สูพันลูกมูเจ้าของมาหุ่นจักเขาห้องเจ้าของแม่แม่อยู่เพิ่นบ่อยากเฒ่านะครับว่ามีพี่พี่ไปเดี๋ยวของ
ก็พี่สิจะมาเรียกแม่ได้ยังไงยังสวยยังอ้ออยู่เลย
แดดอุ้ยแดดมาสั่น มันร้อนมันร้อน
ใครดูแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะว่ามันมันเบ๊ปากตอนไหนนะคะบอกด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่เห็น
จะสิมาบีเฮ็ดหยัง
โหดสิบ
ไม่ได้สุดโป๊เปื่อย
โป๊เปื่อยอะไรครึ่งอันนี้
สวย
ชุดพรุ่งนี้จะใส่ชุดนี้แหละไปไปดินเนอร์กับเพื่อน ได้ไหม
ได้อยู่แต่สุดฉันใส่ได้ดิ
มืออื่นเพิ่มมืออื่นถ้าต้องแต่งตัวแบบเหนือเด้
เหนือบอ
เออเพราะว่าเขาต้องไปนั่งแบบร้านแบบชิวๆอ่ะมืออื่นอ่ะ
เขาสิหาว่าฉันเป็นหลี่อู้แต่ว่าสุนี่สวย
ได้ไหมเดี๋ยวขอใส่รองเท้าก่อนนะคะ
แต่ว่าฉันได้งดเขาได้เข้าใส่สุดแบบฉันได้แบบทำได้แบบว่า
ก็พรุ่งนี้เราไม่ต้องพรุ่งนี้เราไม่ต้องกิน
พอค่ะเจ๊สิแม่
เราไม่ต้องกินข้าวอ่ะเราเน้นแบบน้ำอย่างเดียวอ่ะ
ปุ่งคือเกา
หืม
ขี้โพนเพเลตออกจากสุดแตกขวดกันศาสนา
อันนี้คือลองลองลองใส่โอแต่แต่กูจิมว่าใส่ อ่ะประมาณนี้นะคะ
ฉันใส่กระสิ
ได้ไหมคะ
กระสิคือเมียพลังและฉันใส่
ท่านผู้ชมได้ไหมคะ
แต่ว่าสูตรนี่สวย สูตรนี่สวยมันคือแบบ
สวยไหม
สาวเที่ยวผับเที่ยวบาร์จังสิแม่
อันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวขอส่งกระจกดูก่อน
สูตรนี่สวยด้วย
มืออื่นจะใส่ไปได้อีกเนี่ยนี่เนาะ
ได้เพราะมันดูมีแอลแม่
เออ พรุ่งนี้ฉันขอใส่ชุดนี้ไปนะคะ คุณเพื่อนๆทั้งหลายแหละอย่า อย่าอย่า ยังไงล่ะอย่าว่ากันนะเพราะว่าเราอาจจะเคี่ยวอะไรนิดนึงเนี่ยแล้วพรุ่งนี้ก็อาจจะแบบ นานๆทีเจอเพื่อนเนาะพรุ่งนี้กูจะไม่กินข้าวเลย
งดเข่าเด้อค่ะไปแตกกลางร้านบ่มีสูตรเปลี่ยนให้เด้อ
โอเค รู้สิค่ะ คือตอนนี้คือแพรวพราว fitting ชุดนะคะรอบต่อไปคอยดูน้องพึ่งจะ fitting ชุดนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้นางจะไปด้วยนางจะไป กินข้าวกับพวกเพื่อนๆของแพรวพราวนะคะคือ คือนางต้องเหนือค่ะ ถ้านางแพ้คนนี่นางจะป่วยทันทีเลย
ไข่โรดเด้อไปเป็นแพ้ๆคนนี่ไข่ไข่โลด อุ้ยตัวสูตรนี่เป็นแต่ สูตรนี่ สูตรนี่เบื่อไปก่อน
ฮะ
เบื่อไปก่อน
ทำไมหรอ
มันบ่เป็นตะยืดได้ปะ มัน
ใส่ ไหนเพิ่ง
ซ้ำนิดนึงมันยืดได้ซ้ำยืดได้เพราะสองมิลนี่
เออ กูไม่เสี่ยง กูไม่เสี่ยงกูไม่เสี่ยง
บ่ลองบ่เอาหน่ะบ่ลองบ่
ไม่เอาไม่เอาไม่ลองไม่ลองไม่ลอง
เพิ่นก็สิเลือกแต่สุดเพิ่นใส่ได้สวยๆมันก็สิมั่นใจตัวสู้ใดเพิ่นนั่นน่ะก็บ่อยากลองให้เพิ่นเบิ่งเด้เขาเจ้าก็สิอยาก request ว่ามันเป็นจังไดจังไดแหม
เนี่ยเอาชุดนี้ได้ไหมอ่ะ
สุดนี้ได้อยู่เหมือนว่าเหมือนใหม่ดาวิละแหม
ใช่ไหมคะ ไม่แน่นะเราอาจจะใส่ชุดนี้ก็ได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เอาไปสักสามชุดได้ไหมกินได้ประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดแบบนี้อะค่ะ
ใส่ชุดไปทะเลนั่น
นนก็สิหัว ตากล่องก็จะมาหัวขวดเห็นอย่างกับบรู
ก็ใส่ชุดไปทะเลน่ะมันจะสิปุลุงปุลุงขนาด
เอาเพิ่ง
กินลงไปสองพักอุ้ยบ่หุ่ม
หุ่มหุ่มมันยืดอยู่จะเปล่า อุ๊ย ตีหน้าผากเจ้าของ ใครโทรมาหรอ อุ้ยผู้ชายโทรมาหรอ น้องเอโทรมา
ใช่จ้า
ได้อยู่แต่ว่ามันหมุนบ่สุดอยู่สุดอยู่ หรือเปล่า
อย่ามาหรือเปล่ามันได้อยู่แล้วแหละ
เอาเด้อ
มาจับไป
ได้ได้ได้
สวยทุกชุด
เหมือนแหนมไหม
แล้วสุดสุดนี่สวยอยู่มันใหม่ดาวีถ้าเป็นสีสี
ใช่ไหม
สีครีมจะดาวีเลย
ดึงอีกหน่อย
มันมันมันค่ากางเกงข้างในซื่อๆดอก
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้ใส่กางเกงข้างในไง
ได้ชุดนี้ได้เหมือนดาวีมาก
ได้เนาะ
ได้
พรุ่งนี้ขอใส่สองชุดได้ไหม
แต่ว่าดาวีต้องตัดผมสั้นดิ
ใช่ไหม แบ่งให้น้าใส่น้ำเลยด้วยค่ะ
มันน่าจะสุดนี้ก็เดี๋ยวนี้ ตอนมันยังน่าใหญ่แห้งไปหน่อย อันนี้เอาไว้ชุดดิ
อย่าเน้นอย่าเน้นตรงพุงนะคะตอนนี้
ชุดใดที่เขาขาดว่าเขาจะเขาจะ
พุงแง่งแวนนะเพื่อน ฟ้าจะใส่ชุดนี้ไปมูฉันตายเลยด้วยค่ะนี่มืออื่นนี่
แต่ว่าใส่ชุดนี้ครับเอาไว้ก่อนพี่น้อง อีกสองปี เผาบ่แม่นใส่สองปีรถใส่ได้สีเผา
คือห่าวใส่สูทแต่เพิ่งมือไปมือแรกนี่ปะ
มันตึกดูเลยเด็กเลยโม่มา
ยังมาเหลือสี่ทุ่ม
กินข้าวกินน้ำเนาะ
สี่ทุ่มเอง
ที่จริงมันก็มีร้านเปิด
ตีสี่
ห้า
อุ้ยเดี๋ยวจะมาไก่หลายสีส้มกันสีซิมกันสะกอนปรึกษากันเรื่องนี้สะกอนตากล้องกันจะ
ปะขอรับ
บอตากล้องยังมาบอกไก่หลาย
ตากล้องคือซ่องห่าวก็อัน จินปิ่นแทะ
คันว่าไปย้ำคำย้ำขึ้นในตากล้องโหตั้งที่หลีกันหลดตัว
เออ กลางค่ำกลางคืนนี่บ่ย่อมอยู่บ่ย่อมนอน มันหลายแห้งพี่น้องมันนี่คือจะ fitting บ่เบิดแต่ว่า เอาเอาอีกสักสองชุดดีกว่าเนาะ
อันนี้ใส่แล้วยังไม่ใส่ อุ้ยอันนี้
อันนี้คล้ายๆกันแต่ว่าเป็นสีเขียวอ่ะพึ่งว้ายอันนี้ไม่ใส่มาใส่ก่อน
สิบ่ขึ้นนางเงือกเลยบ่ตัวนี้
ฮะ
มันจีไปของโต๊ะเขาบาจะไปใส่เงี้ยวๆไป
ไม่ใช่เวลาเราไปล่องเรืออย่างเงี้ย ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา เขาไปล่องเรือกันบ่จักมือ
หัวหน้าก็ใส่สุดนี่
เว้ยอันนี้มันขึ้นคลองอ่ะ
หัวหน้าใส่สุดสีอะไรก่อนเมื่อกี้ลองใส่สีอะไรก่อนนี่
ฮะ
ลองสีชมพู
ใช่เอาขอ
ใส่ใส่สีอุ้ยมันขึ้นมันสิมาขึ้นจากของโผดบ่ฮือ
ฮะ
สีเขียวนี่นะ
คือเจ้าเขียวมา อีเบิร์
บอกว่าหนูว่ามันอันนั้นจะซื้อสุดไหม
เอาอีกสักชุดดีป่ะ
แต่ว่าสุดนี่สั้นเดี๋ยวจะแบบเบลอยู่แม่
ชุดนี้เอาชุดแบบว่าเรียบร้อยนิดนึงนะอย่างเงี้ย อีเบิร์ก็จะใส่ได้อยู่ด้วยนี่เธอ
ใส่ได้
เธอลองใส่แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ฉันก็จะถ่ายไปสั่งแล้วก็ไปเทียบกันว่า
บอกไปทัวร์เด้อ
กระเทียบกันง่าย
มันจะบ่คือไม่ใครนี่บอก
ก็หูโตอยู่ด้วยว่าเจะของคืออื่น
โอ๊ย โทษค่ะมันต้องมัดโบมันบอกค่ะ
มัดโบ
โบเนาะหนูหนูบ่เคยเห็นเนาะ เอาคือสีไล่แท้ เป็นปากโมมุมอยู่มาหันแน่มาเดี๋ยว เก็บเป็นบองโง่ไปเบิ่งมาหัน ความไรน่ะพี่น้องเบิ่งเอารถเด้อ พี่สุนี่คือติ่งมุมมุมมุมอยู่ก็เลยก้มไปเบิ่ง
เธอบอกว่าเธอน่ารักน้องพึ่งเป็นคนน่ารักนิสัยดีไม่ตอแหลค่ะ
เป็นบ่ค่ะ คือสิเบคักเลยเอา เบคักเบเน่พี่น้อง
หวงหวง
มาหวงบ่ เป็นหวงบ่ เนาะ
พึ่ง รักหรอกหยอกเล่น
เบปากไว้ก่อน
พี่น้อง บอบอไหวแล้วตอนนี้ขอไปเคลียร์กับอีผู้จัดการใหญ่ก่อน
บอกว่าก็เบิ่งสู้ซื่อๆไปพี่น้องเบิ่งเอาสิไหลเขาได้บัดนี้
ไม่ได้ค่ะมันไม่จบค่ะวันนี้เดี๋ยว fitting เรารออีกรอบหน้านะคะชุดเหลือเยอะเลยคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ